สวัสดีค่ะพบกับช่อง Two Zister นะคะทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่อง Two Zister React นะจ๊ะ วันนี้เราต้องมา React กันอีกนะจ๊ะ เพราะว่าเรามีเหตุด่วนที่น่าชื่นชมแล้วเราก็ทุกคนรอคอยเหมือนกันกับซิงเกิลที่สิบนะจ๊ะ ของ Jeff Satur
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ ซิงเกิลที่สิบ
ใช่ซิงเกิลที่สิบ
ซิงเกิลที่เก้าหายไปไหน
นั่นแหละที่ทุกคนสงสัย เพราะงั้นทุกคนก็คงคิดเหมือนเราใช่ไหมว่าซิงเกิลที่เก้าหายไปไหนใช่เจฟก็บอกเหมือนกันว่ามันหายไปไหน เจฟเขาบอกว่าเดี๋ยวมันมีแต่เขาอุบไว้ก่อน
อืม
เราก็ต้องรอเจ้าตัวต่อไปนะ อันนี้เรามาดูอิงอ่าซิงเกิลที่สิบของเจฟที่ปล่อยมาล่าสุดของวันนี้เลยนะ กับน้อง Ghost หรือซ่อนไม่หาจ้า เป็นไงคุณได้ฟังตอนเมื่อปล่อยช่วงเที่ยงคืนเป็นไงบ้างเพลง
อืม มันเอาจริงมันมีความรู้สึกเหมือนจะมีความสไตล์แบบ เอ่อย้อนยุคย้อนยุคนิดนึงไหมไปช่วงแบบอังกฤษตอนกลางอะแบบช่วงยุคยุคยุคกลางยังไงก็ไม่รู้อะ
อืม
มันมีดนตรีแบบ sound แบบ ฟุ้งๆนิดนึงแต่เอาอีกแล้วเจ๊ว่าร้องเพลงเศร้าอย่างเงี้ยไม่มีเพลงรักสักเพลงนะ
อืม อืม เนาะ ตอนนี้ก็ เอ็ม วี ออกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะเศร้าแล้วมันจะหน่วงแค่ไหนเชียวกับไอเพลงนี้นะ กับเพลงซ่อนไม่หาหรือน้องโกดนะจ๊ะ ไป ไปดูกัน let's go
ไปใน
สาม สอง หนึ่ง ไป
เดี๋ยวนะขอเริ่มใหม่เพราะเมื่อกี้มันมีจังหวะหมุน
โอเค
สาม
สอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง
เจ้าสาวเจ้าอุ้ย
ล็อกเก็ต
อวกาศ
อุ้ยสเปซว่ะ
แค่ได้เจอ ก็รู้ในทันทีว่าในใจเธอ มีเหลือภาพเดิมๆในวันนั้นเราฝันหาถึงงานวิวาในวันนี้ในแวว
ปลูกอะไรอ่ะ เอ๊ะเจฟตัด
โอ้
ตาเ
ทรงผมใหม
ย
ธอเพียงแค่ต้องการและไม่เป็นไร
่ แต่เจ้าแต่นางเอก เอ็ม วี ไม่สวย
ฮะ
ก็รู้และเข้าใจเธอเก็บเอาไว
เดี๋ยวทำไมมันมีม้าอยู่ใน บ้านอะ
้
เจ้าของฟาร์มม้า
ข่าวของฉันในใจทุกความรู้สึกทุกคำทุกความทรงจำทุกสิ่งที่เธอเคยทำเธอคงไม่ต้องการมัน
เขียนเหมือนแบบ
เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา
อุ้ยดอกเมื่อกี้มันมันคือยุคของลูซี่ใช่ปะ
ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา
ช่วงยงดอก
ฉันจะ
มงกุฎ
เออ
นับ
ดอกไม้
ใช่ไหมมงกุฎดอกไม้ก็เป็นลูซี่เหมือนกัน
ในใจไปซ่อนไว้ไกลและไม่ต้องกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลาไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา
นี่ไงน้องม้า
Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นอะไรหรอกนะ
เจอแล้ว
ขอให้เธอไม่ใช่ วิตที่ตามหาส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมา
มีคนอเนจรไป
พอฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ
โอ้
อุ๊ย หรือว่า
มึงมันถักแหวนให้มึง
ในเท่าไร
ถักแหวนเถาวัลย์อ่ะ
ที่วิ่งตามเธอไปจะจบเมื่อไร
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เคยถามกันในใจเธอสอนแล้วให้ฉัน
เขามีแหวนอยู่แล้วนี่
หรือว่า
หา เธอกลับคืนมามันเป็นแค่ภาพลวงตาที่ติดในห่วงเวลาเธอจะไป
อ๋อเขาถักแหวนไว้ขอเธอ
ก็ก็ก็เขาบอกไงเขาถักแหวนให้
ตัวฉันก็เข้าใจจะอยู่ให้ไหว จะไม่ต้องสนใจไม่ว่าได้ยินอะไรให้เธอเดินไปไม่ว่าจะดังเท่าไรนั่นไม่ใช่เสียงของน้ำตา
ถักแหวนเถาวัลย์ทิ้งเหรอ
เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา
เธอจะลา
ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา
อุ้ย
อุ้ยทหารอะไรวะน่ะ
ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้
เธอเอาแหวนใส่ที่คอ
ไกล และไม่ ต้องกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
โอ้ อะไรอ่ะ
ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา
โอ้
ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา
แป๊บนึง อีเจฟ
เดี๋ยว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 
เด้อ มึงคลิปมันตัดเอาไงดีวะ
ทำไมอ่ะทำไมมันติ๊กตัดอ่ะ
ก็ในการมันแจ้งเตือนสามทุ่มครึ่งแล้วมันตัดเลยอ่ะ
เรามึงตั้งไว้ทำไม โอเคเอาตั้งแต่ตรงนี้
อืม สรุปมันคือเจฟเหรอ
ไม่ตอนแรกฉันเห็นน่ะฉันยังไม่เห็นหน้าไง
ไม่ต้องทนอยู่เพื่อ
ตอนแรกเห็นแค่ด้านข้างแต่ไม่รู้
ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา
โอ้
Won't find you
โคตรสวย
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอก
ไม่แต่กูคือกูไม่รู้ฮะมันมีเจฟสองคน
ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหาส่วนฉันจะซ่อนทุกความสุขที่ผ่านมา
เฮ้ย
บอกฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ
อุ้ย
ฉันจะซ่อนความเสียใจ
เฮ้ยหรือว่าเจฟร่างนี้เป็นคนนี่เหรอ
ด้วยคำว่าไม่เป็นไร
เฮ้ย
ซ่อนเธอ
กูร้องไห้แล้วมึง
ให้ลึกเข้าไป ไม่ว่าจะต้องร้องไห้แค่ไหนจะไม่ตา
เขาเป็นคนนี่หว่า
กูร้องไห้
มหา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
ก็นี่ป้าเธอเลยถอดแหวนไม้ออกอ่ะที่ที่เขาเป็นคนถักเองอ่ะ
ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา
เอาปะพาพาเขาหนีไปเลย
Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหาส่วนฉันจะซ่อนทุกความสุขที่ผ่านมา ฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ
เดี๋ยวนะ
บอกว่าลืมตาขอให้ไม่เจอว่ะ โอ้ อี ฮ่า แม่
แบบไม่รู้กูร้องไห้เฉยเลยเฮีย
โอ้อะไรเนี่ยเออ
เอาถ่ายอยู่
เออใช่ เฮ้ยกลายเป็นหนังคนละม้วน
เออหนังคนละม้วนเลยอะ
เฮ้ยตอนแรกอ่ะ อุ้ย
ตอนแรกคิดอยู่ว่าอาจจะแบบว่าเหมือนเหมือนลูซีดอะเอ้ยไม่ดิตอนแรกว่าไม่ไม่ใช่ลูซีดดิอาจจะเป็นแค่แบบว่า
มันเป็นแค่ภาพฝันเหรอ
พอพอด้วยความว่าคำว่า ghost อะคำว่าผีอะเราอะเราอะอาจจะมองกันว่าเป็นแบบ
อืม
เอ้ยหรือนางเอกอาจจะแบบ
อาจจะตายอะไรเงี้ยเหรอ
อาจจะตายเหมือนกับเนี้ยเหมือนกับเฟดอะ
อ๋อ
ที่ว่าอันนั้นเขาแบบวนวนชาติซ้ำไปซ้ำมาอะไรเงี้ย
อืม
ตอนแรกฉันคิดว่านางเอกอาจจะตายแล้วพระเอกอาจจะเพ้อไง
อืม
หรือหรืออาจจะแบบทะเลาะกันแล้วก็เลิกกันไปแล้วก็เพ้อกันอะไรเงี้ย
เจฟอาจจะเพ้อ อืม
คนละม้วนเลย
ทำไมมันมันแนวแนวหนังแบบ trailer เฉยเลยตัดอย่างนี้เลยเหรอเจฟ
ไม่แล้วคือเมื่อกี้กูร้องไห้เลยอะ ไม่รู้ไหมทำไม
อืม
สงสารอะ
ตอนแรกตอนแรกอะเราเราคิดไม่ออกจากนั้นกลายเป็นว่าเราสงสาร
ไม่คือเข้าใจไหมเหมือนแบบว่าเขาไม่ใช่ตัวจริงอะเขาเป็นแค่ร่างแบบที่ เป็นแค่แบบโคลนนิ่งของ ตัวจริงเขาอะ มึงแล้วคือพอกูเข้าใจความหมายของความว่าทำไมเธอถึง ถอดแหวนไม้ออกอะแหวนเถาวัลย์ออกอะ
มัน
คือเข้าใจเลยคือเพราะคนที่ฉันรักจริงๆอะไม่ใช่เขาแต่เป็นอีกคนนึงอะคนที่เป็นเจ้าของร่างจริงๆอะ แต่ ฉันรู้สึกว่าเจ้าของร่างจริงเขาไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่อ่ะ หมายถึงเจฟที่ที่ที่ใส่ชุดดำอ่ะเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
งั้นเราเรียกเราเราเราจะเรียกมันว่าเจฟร่างมูลชายเนาะแต่อันเนี้ย ร่างสันชาย
แล้วทำไมอ่ะทำไมเธอถึงคิดงั้นอ่ะ
ขอเพราะว่ามันจะเป็นการแยกได้ดีกว่า เอ่อ
ฉันฉัน
ขอขอพูดองค์รวมของ เอ็ม วี นี้โดยความคิดฉันด้วยนะ
อ่ะ
ตอนแรกมูดเพลงก็มาแบบเศร้าๆฉันก็เข้าใจว่าเออมันอาจจะแบบ มีการแบบช้ำรักเธอแบบ อยู่ด้วยกันมาแต่แล้วก็จากไปหรือเปล่า แล้วพอบวกกับภาพ
อืม
เอ็ม วี ก็คือแบบเออมันมีครั้งหนึ่งที่พวกเขาเคยมีความสุขด้วยกันมากแบบ ก็มีความสุขกันดีแต่ทำไมเธอถึงมาจากเขาไปแล้วตอนแรกที่ดูอ่ะเราก็เห็นว่าอ้าวความจริงแล้วเหมือนเธอมาหลอกเขาเหรอเธอมีคนเธอมีคนอื่นอ้าว แต่ดีพอไปดูดี เอ้าไม่ใช่ว่ะสรุปคือ
ไม่ใช่วะ พลิกคดีพลิก
คดีพลิก กลายว่าเจฟซันชายเป็นร่างโคลนนิ่งของมูนชาย แปลว่าเหมือนเขาจะทำการทดลองบางอย่างโดยการโคลนนิ่งแล้วก็เอา ด้านจิตสำนึกหรือว่าอะไรต่างๆของ มูลชายอะเอามาปรับ ให้ตัวซันชายอะมีความเป็นคนมากขึ้น ให้เขาเหมือนกับเป้าหมายแบบว่าให้เขาอะรักนางเอกแต่ทีเนี้ย นางเอกเราอะ ก็ก็เหมือนกับ ก็อยู่กับเขา เล่นกับเขามีความรักดีๆให้เขาแต่ ก็ ไม่ได้มีใจให้เขาซะทีเดียว เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือเธอมี คู่เขาอยู่แล้วก็คือมูลชายนั่นแหละ
อืม
แล้วซันชายเราก็เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่เธอต้องมาคอยดูแลซึ่งตอนแรกเอาจริงนะมันคล้ายๆกับว่านางเอกเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องคอยตามดูแล
ไม่รู้ว่าจู่ๆมันมีทฤษฎีหนึ่งฉันคิดมาฉันคิดว่า
แล้วแล้วก็คอยดูประประเมินสถานการณ์เกี่ยวกับเขาอะ
คนที่ต้องการสร้างอ่ะ เป็นนางเอกมากกว่า ไม่รู้เพราะฉันรู้สึกว่าอาจจะเพราะว่าไม่รู้ว่าแต่คือจู่ๆมันคิดขึ้นมาฉันคิดอยู่ว่า อ่าเธอเรียกเขาว่ามูลชายใช่ไหมร่างเวอร์ชันนี้ เธอเธอเพราะว่าฉันรู้สึกว่า
เอ่อ อันนี้อันเนี้ยอันนี้มูลชาย
เพราะว่าฉันรู้สึกเหมือนว่าอ่ามูลชายคนเนี้ย
อันนั้นน่ะซันชาย
เขาดูไม่ค่อย ไม่ค่อยสนอะไรนะดูเหมือนเขาเย็นชาด้วยซ้ำไปอ่ะและนั่นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้โหยหาหรือเปล่าเธอเลยทดลองและสร้างอีกคนนึงขึ้นมาเป็นเวอร์ชันที่เธอ
อยากได้อย่างเงี้ยหรอ
อยากได้หรือต้องการหรือเปล่า แต่ เพราะว่าเขาเข้าใจไหมคือว่าคือแบบ อีกอีกคนคือมันเหมือนคนคนละ mood เลยอ่ะคนนึงคือดูแบบเย็นชาอึ่งอ่างไปเลยแต่ขนาดในที่อีกคนนึงคือแบบแจ่มใส ร่าเริงแล้วก็แบบ อะไรนะเออเนี่ย
ทำให้เธอมีความสุข
นั่นแหละทำคือทำให้เธอมีความสุขอะไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่อะ แต่แต่ทีเนี้ยคือพอฉันรู้เหตุผลว่า มึงสรุปคือน้องเขาไม่ใช่ตัวจริงอะน้องเขาเป็นได้แค่ สิ่งเลียนแบบ ให้ให้คิดถึงถึงอีกคนอะกูรู้สึกเลยแบบว่าเออมันหน่วงอะแล้วก็แล้วคือเอาจริงไหมนี่เป็นเพลง
แต่ ทำไมมันเจ็บขนาดนี้
เอ วี เจ ไม่กี่เพลงที่มันจะไม่ฉันร้องไห้ได้นะ
มันมันแอบ
ถ้าถ้าไม่นับอ่ะถ้านับกับลูซิดลูซิดอันนั้นคือเพราะว่าอันนั้นประทับใจด้วยแหละก็เลยร้องไห้ในตอนท้ายแต่อันเนี้ย
เศร้าอ่ะ
ดู เอ็ม วี แล้วร้องไห้ <laughs> ก่อน เอ็ม วี จบด้วยซ้ำอันเนี้ย
แต่เอาจริงถามว่านางเอกอะถามว่ารักตัวซันชายไหมก็รักนะเพราะว่าเพราะว่าเราก็ยังเห็นอยู่ว่าตอนสุดท้ายอะเธอก็ยังมาช่วยปลดพันธนาการเขาแล้วก็ให้เขาหนีไป
แต่ แล้วก็ปล่อยเขาออกไป
เนี่ยแบบว่าเธอสอนให้เขาทั้งแบบไปปลูกดอกไม้ หรืออะไรต่างๆเออที่จริงไอ้ดอกไม้เนี่ยเหมือนที่จริงเขาก็ตั้งใจปลูกเพื่อที่จะให้มันโตขึ้นมาแล้วเขาอะก็เอามาถักเป็นแหวนขอเธอแต่งงานด้วย
แต่ฉันมีมุมอยู่ว่าพอโดยบางช็อตอ่า ฉันคิดว่าตอนแรกอ่ะอาจจะเป็นแบบเข้าใจใช่ไหมคือเหมือนน้องสร้างมาแล้วแล้วคือจัดเหมือนงานแต่งปลอมๆให้อะไรอย่างเงี้ย แต่แต่พอดูดูไปดูมาแล้วบวกอ่ะฉันเห็นช็อตที่ มือของสองคนอ่ะมันเป็นแหวนเงินทั้งคู่อ่ะ
อืม
ฉันเลยรู้ว่าอ๋อสรุปแล้วคือมันไม่ใช่งานแต่งน้องแต่มันคืองานแต่งของเจ้าของร่างจริงๆกับนางเอกเรา
มันเป็นภาพสลับกันถูกไหม
ใช่
มันเป็นภาพสลับที่ เป็นร่างซันชายกับมูนชายอ่ะกับนางเอกที่เขาแบบว่าเข้าพิธีแต่งงานกันถูกไหม
ใช่ ใช่
งั้นแปลว่าที่จริงแล้วซันชายไม่เคยแต่งงานเลยถูกไหมมีแต่มูนชายที่เคยแต่ง
ไม่น่าจะไม่ได้แต่ง
เขาน่าจะแบบเขาก็คือขอเธอแล้วแต่ว่ายังไม่ได้
เขาขอเธอแต่เธอ เนี่ยน่าจะไม่ได้ไม่รับว่ะ
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะเป็นมูนชายใช่ปะเพราะว่ามีต่างหูด้วยเอ๊ะแต่ตัวซันชายก็ใส่ปะ
ไม่รู้
เดี๋ยวก่อนนะ
กูไม่รู้กิมมิกอะไรในเนี้ยเออแต่มีอันนึงที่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 ฉันนึกออกคือพอเห็น
อ๋อใส่เหมือนกัน
ฉันก็งงว่าเอ๊ะ rocket rocket จรวดอะมาเกี่ยวอะไรกันใน เอ็ม วี นี้แต่พอฉันนึกคำนึงเจฟออก เอ็ม วี มันจะเกี่ยวข้องกับคอนเสิร์ตเขา
อืม
กูเลยบอกอ๋อ จรวดนั่น Space Shuttle นี่หว่า Space Shuttle number eight <laughs> แต่ต้องดูก่อนว่ามันจะเกี่ยวอะไรก่อน
ไม่แต่เอาจริงแต่เอาจริงแต่เอาจริงนะก็แอบก็แอบคิดอยู่ตอนแรกอะฉันคิดว่าเผินๆจะไปแบบอวกาศนอกโลกด้วยด้วยซ้ำแบบว่าเจฟเจฟที่เป็นตัวซันชายอะ เป็น เป็นสิ่งโคลนนิ่งจากต่างดาวด้วยซ้ำเพราะอยู่ๆมันดันมี
อืม
space เปิดมาใน อี พี ต้นไง แล้วก็งงมาก
อืม
แล้วก็คือแบบตอนนางเอกแบบที่จริงรู้เลยว่านางเอกตอนอยู่กับซันชายอ่ะก็มีความสุขนะแต่ทำไมเธอแค่แอบเหมือนเศร้า ถูกไหม ทำไมเธอก็เหมือนเศร้า
อืม
แล้วแบบ ก็ ยังแบบ มีเขาเรียกว่าเกี่ยวกับเนี่ยไอแหวนเงินของเขาอะ นั่นอะ
ก็ว่าไม่มีแหวนสองวงมันมันตัวแทนตัวแทนของเจฟคนละคนละด้านกันไหม
อืม น่าจะแบบพอเห็นเจ๊แบบ ในร่างซันชายที่แบบว่าโดน โดนจับโดนตรวจแบบเนี้ย มันก็แอบทรมานอยู่นั่นแหละ ว่าทำไมคนอย่างเขาอ่ะ ควรจะได้รับความรักเหมือนกับเหมือนกับคนอื่นเหมือนกับสิ่งที่ตัวเองจินตนาการไว้เหมือนกันนี่ทำไมถึงต้องทำกันแบบเนี้ยเธอ
อืม
มันคือเหมือนเขาไม่มีตัวตนสำหรับเธอเลยอ่ะเขาเป็นแค่ของของเลียนแบบของตายอ่ะ
เนี่ยพอยิ่ง
ที่แบบมีแค่หน้าตาเหมือนกันเท่านั้นเอง
เราเป็นเราเป็น เราเป็นได้แค่ตัวแทนของ อ่าความรู้สึกของคนอื่นในขณะที่ว่า เขาแทนเราเป็นเป็นคนนั้น
อืม
ทั้งที่เธอไม่ได้รักทั้งที่เป็นตัวตนเขาเลยอะ
อืม
นั่นแหละคือ
เออ
อืม
เศร้า
สรุปมันคือเพลงรักหรือเพลงเศร้า
เออไม่รักเลยอ่ะแล้วก็ไม่เศร้าด้วย
เออไม่รักแล้วก็ไม่เศร้าด้วย
แต่ตอนสุดท้าย แต่สุดท้ายก็คือแอบซึ้งอยู่นะ
อืมแต่ฉันรู้สึกว่าร้องไห้มากกว่า
อืม
สงสารอะ
เอ
ค่ะก็จบไปแล้วสำหรับอ่าน้องโก๊ตนะของเรานะซ่อนไม่หา
อืม
สรุปก็ทำเราร้องไห้กันเนาะ
แต่ว่าที่จริงคำว่า ghost นะมันแปลว่าอะไร
ฉันแปลว่าน่าจะมันหมายความว่า
มันไม่ได้แปลว่าผีอ่ะ
มันไม่ได้แปลว่าผีตรงๆอ่ะมันมันเป็นเหมือนเป็นแค่นัยยะอย่างหนึ่ง
อาจจะหมายถึงวิญญาณไหมหมายหมายถึงว่าสิ่งที่สิ่งที่มีรูปร่างคล้ายคนแต่ว่าไม่ได้มี
เออก็เป็นไปได้ ไม่ได้มีตัวตน
ไม่ได้มีตัวตน
ก็เหมือนเขาเนี่ยเพราะเขามีวิญญาณนะแต่ว่าร่างกายเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่ของจริงอ่ะ
ไม่ใช่
เออ
ชอบคำนี้จังวะไม่ใช่
เออ
มันไม่ใช่ของจริง
อ๋อก็ถูกอ่ะมันไม่ใช่ของจริงอ่ะ
อืม
ในทุกคนก็อย่าลืมนะทุกคนคอนเสิร์ตพี่เจฟ Jeff Satur Space Chapter Number Eight นะจ๊ะ วันที่ยี่สิบเมษา ที่
อ่า
อา ยู วี โอ ไลท์ของเรานะจ๊ะ
ยู วี โอ Live ค่ะฮอใหม่
แถมผังออกมาแล้วด้วย เดี๋ยว มีแจ้งประกาศอ๋อใช่ตอนนี้แจ้งประกาศว่าอ่ากดรอบ presale เปลี่ยน
เออเห็นอยู่นะ
เลื่อนเลื่อนไปเป็นวันที่หนึ่งกุมภาแล้วก็รอบปกติวันที่สาม
กุมภา
กุมภา
ตายแล้วจะมีเวลาเก็บตังค์ทันไหมเนี่ย
ไม่ทัน
มึง
แต่ลุ้นแค่ว่าเราต้องกดให้ทัน
ถ้ากดไม่ได้ฉันก็ไม่ซีเรียสนะไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าฉันก็คงต้องหวังไปงานอื่นอ่ะ
แค่นั้นแหละ ก็ต้องลุ้นกันก่อนนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยในคลิปต่อไปเราจะ react คลิปไหนกันหรือเราจะ ปล่อยคลิปไหนมาก็ต้องให้กำลังใจเราด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่าคลิปเก่าเรายังดองไว้อยู่
อ่า
นะคะทุกคนไว้เดี๋ยวเราดูกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย ไม่ร้องไห้นะเธอ
<laughs>